สวัสดีค่ะ รุ้ง Love Expert นะคะ วันนี้รุ้งจะมาตอบคำถามนะคะจากสาวๆหลายคนเลยนะคะ เพราะว่ารุ้งจัดสัมมนาเนาะ แล้วก็มีการจัด meeting นะคะ หลังจากสัมมนาเนี่ย แล้วสาวๆเขาก็จับกลุ่มคุยกัน รุ้งบอกว่าอ่ะวันนี้ใครมีคำถามอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะถามรุ้งได้ติดขัดตรงไหนนะคะ ปรากฏว่ามีคำถามอันนึงที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยจากสาวๆหลายคนเลยนะคะ แล้วเชื่อไหมว่าอันนี้พอรุ้งย้อนย้อน inbox ไล่อ่านดูเนี่ย ก็มีคำถามนี้ผุดขึ้นมาด้วยนะ คือนะคะคำถามที่ว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะ เราสามารถที่จะจีบผู้ชายก่อนได้ไหม <laughs> ว้าว ฟังแล้วเซอร์ไพรส์เลยนะคะรุ้งเนี่ย คือรุ้งอยากจะบอกว่าในยุคสมัยนี้นะคะ รุ้งเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันเนาะ แล้วรุ้งก็มีความรู้สึกว่ายุคนี้เราเท่าเทียมกันนะคะ ผู้หญิงผู้ชาย แล้วรุ้งก็มองว่าการที่เราอะค่ะเข้าไปจีบผู้ชายก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็คือมีอิสรภาพในการที่จะทำอะไรก็ได้จริงไหมนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็อยาก confirm อีกอีกอีกครั้งหนึ่งจากตัวผู้ชายด้วยกันเองนะคะ รุ้งก็เลยไปถามแฟนรุ้งนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาโอเคเลยนะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ้งอ่ะจะเข้าไปจีบเขาก่อนนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันการที่มันจะดูน่าเกลียดนะคะ ดูเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมีน้องคนนึงพูดบอกว่าเนี่ยพี่รุ้งถ้าเกิดว่าหนูไปจีบผู้ชายก่อนนะผู้ชายเขาจะมองว่าหนูแรดหรือเปล่านะคะโอ้แล้วก็มีมีอีกหลายๆคนเนี่ยก็พูดบอกว่าการที่เราเข้าไปก่อนเนี่ยมันจะดูเหมือนกับว่ามันดูอ่อยไหมมันจะดูแบบไม่ดีไหมมันจะทำให้ผู้ชายเขาคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบว่าไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากที่ลุงคุยกับแฟนลุงนะคะแล้วก็คุยกับน้องๆเพื่อนๆในกลุ่มลุงนี่แหละก็ยังยังมีผู้ชายที่ยังโสดอยู่อีกหลายคนเหมือนกันนะคะก็ถามเขาบอกว่าเออถ้าเกิดว่าผู้หญิงเข้าไปจีบก่อนเนี่ยเขาโอเคไหมนะคะเขาบอกเลยว่าเขาโอเคมากนะคะคุณหนุ่มๆถ้าเกิดว่าคุณกำลังดูคลิปอันนี้อยู่นะคะก็แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าการที่ถ้าเกิดผู้หญิงจะเข้ามาจีบคุณก่อนคุณโอเคโอเคมากเนี่ยก็คุณเม้นไว้ใต้ใต้โพสต์นี้เลยนะคะสาวๆจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณโอเคกับเขามากๆแล้วคุณก็ไม่ได้รังเกียจเขาเลยใช่ไหมนะคะคืออ่าคุณผู้ชายเขาฝากมาบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะการที่คุณเนี่ยเข้าไปจีบเขาก่อนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อยหรือมันไม่ได้แปลว่าคุณดูแรด <laughs> หรือแปลว่ามันดูไม่ดีนะคะเพราะเขาบอกว่าหลังจากที่คุณเข้าไปคุยกับเขาแล้วอ่ะการวางตัวของคุณการใช้คำพูดของคุณการแสดงออกของคุณสายตากริยาท่าทางทั้งหมดนะคะมันจะเป็นตัวบ่งบอกเองว่าคุณเป็นยังไงเนาะแหม พูดแล้วก็คันไม้คันมือนะคะ อยากจะเปิดคอร์สนะคะ สอนการแบบบริหารเสน่ห์จริงๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ การที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าหาผู้ชายได้ก่อน แล้วมันดูน่ารักด้วยนะ เพียงแต่ว่ามันมีหลักเกณฑ์ หลักการ มีวิธีการของมันนะคะว่า แล้วเราจะต้องเปิดตัวยังไงเวลาที่เราเข้าไปทักเขาไปเจอเขา คือที่เรียกว่าการเปิดเกมอะค่ะ ผู้หญิงเราเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดเกมในการเข้าไปรุกคุณผู้ชายก่อน ในการเข้าไปทำความรู้จัก ในการเข้าไปจีบคุณผู้ชายก่อนได้ด้วยนะ แต่คุณจะต้องเรียกว่าทำยังไงล่ะ มันถึงจะดูพอเหมาะพอดี น้ำเสียงคุณ สายตาคุณ คำพูดคุณ การแสดงออก กริยาท่าทางทั้งหมดเลยอะค่ะ มัน มันทำให้ดูน่ารักได้ แล้ว แล้วมันก็มีจุดที่มันแบบพอดีของมัน แล้วการที่คุณได้การเข้าไปหาคุณผู้ชายก่อนเนี่ยนะคะ คุณเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสบริหารเสน่ห์ด้วย มันขึ้นอยู่กับจังหวะในการที่คุณเข้าไป จังหวะในการพูดคุย สีหน้าแววตานะคะ ทั้งหมดเลยอ่ะ จริงๆแล้วแหมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะเรียนนะคะ เรื่องการบริหารเสน่ห์นะคะ ดึงดูดหรือการบริหารเสน่ห์ในการ คุยกับเพศตรงข้ามนี่นะคะ บอกเลยนะคะ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าสนใจนี่เดี๋ยวรุ้ง Love Expert จะต้องเปิดคอร์สสอนกันหน่อยแล้วนะคะ <laughs> อ่าสรุปเลยนะคะ ที่รุ้งอยากจะมาบอกคุณก็คือรุ้งเชื่อว่าจริงๆแล้วต้องมีผู้หญิงอีกหลายๆคนเลยแหละ คิดแบบนี้อยู่ แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่ามันน่าเกลียดไหม บางทีคุณชอบใครสักคนหนึ่งแล้วคุณก็ต้องเก็บความรู้สึกนะคะ หรือว่าเก็บตัวหรือว่าแบบแหมเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี แหมเดี๋ยวมันจะดูไม่งาม แหมเดี๋ยวมันจะโดนหาเขาจะหาว่าเราอ่อยนะคะ สุดท้ายคุณก็เลยยังเป็นโสดอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> โอเค ลุงจะบอกว่าวันนี้นะคะ ให้คุณมีความสุข แล้วก็เป็นอิสระในการเป็นตัวของคุณเองเลย การที่คุณจะสามารถเข้าไปทักทาย การที่คุณจะเข้าไปคุย เปิดเกม ขอเบอร์ แลกไลน์ แอด Facebook แอด Facebook นะคะ หรือว่าคุย message คุณสามารถที่จะทำได้หมดเลย นะคะ แล้วคุณผู้ชายเขาก็บอกเองว่า เขาแฮปปี้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะเขาเองบอกว่าเขาก็ขี้อายเหมือนกันนะ ถ้าจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่งเข้าหาเขาก่อน เขาโอเคมาก โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยด้วยแล้ว แล้วก็เขาบอกเขายินดีต้อนรับสุดๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่าการที่คุณแสดงกิริยาท่าทางในการคุยกับเขานั่นต่างหากล่ะที่มันบ่งบอกว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้คุณมั่นใจมีความสุขได้เลยนะคะ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็รีแลกซ์นะคะ เข้าหาเขาได้เลยค่ะ อยู่ที่การวางตัวของคุณ โอเค สำหรับวันนี้รุ้งก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ